สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้ยินข่าวว่าน็อตล้านโลนะครับ มาที่อู่นะครับผมเอารถมาทำนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ <laughs> เอารถมาทำอะไรเอ่ยไม่เห็นโทรมาบอกเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ น็อตล้านโลครับ ทำอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ น็อตล้านโลครับน็อตล้านโล ไอ้ดัง ฮะ
โอ้ย
เป็นยัง
เกียร์เกียร์
เกียร์เป็นยัง
เกียร์แตก
คือว่าอยู่เอาขั้นใหม่
บ่มีเงินหรอกครับ
ห่วย
ซ่อมใจไปก่อน
ขายข้าวโพดสักวันบ่
ตายโคตรกัน
เนี่ยจัดไปนะ นี่ครับ เกียร์เรียบร้อยแล้วครับน็อตล้านโล น็อตล้านโล โอ้ถอดกวางแลนเลยตัวนี้ โหดเถอะวะ อันนี้ก็ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับผม นั่นน็อต ถอดกวางแลนแนวนี้เลยบ่
แนวนี้แล้ว
โอ้ มันวัยรุ่นพี่ชีพนี่ว่านี่ มันจังแห้งบ่ นี่ครับรถล้านกว่าโลครับ รถล้านกว่าโล เดี๋ยวดูในกระติกมันก่อน โอ้ยกระติกมีแต่น้ำเปล่า ว่ามีน้ำหยังมัดกินเลยวะน็อต มีแต่น้ำเปล่าหมอมา โอ้ มึงไม่ได้ใส่นี่ ไม่ได้บ้าน หัวหน้ามาโคตรบ่
ใส่ปุ๋ยกับหัว
ได้แล้วหรอบ่
ใส่ได้แล้ว
ซินคอเมด
เกียร์มันไม่ยังหรอก ต้องต้องเรื่องเกียร์หนึ่งแตกเลย หักเลย
หักมา
อืม แต่มันหักหมดเลยทางว่า
เขาเอาไปแล้ว
โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นต้องเอาไปแล้ว ตัวมันหักเอาไปแล้ว หักครึ่งเลยมั้ยแตกเลย
คือเขาได้ปะ
เอาได้แต่มันฟงโด่งฟงโด่งเหมือน
บ่หลุดปะ
เออกับมันหลุดนั่นแหละ เกียร์มันหลุดนั่นแหละ ดีเด้อนี่
นี่ครับ ทั้งเกียร์ทั้งเครื่องครับ
แม่มันเปียกยัง
แต่เสียมันพวกมันสึกล้อนี่แหละ ข้างล่าง
ปืนเกียร์ห้าก็แตก ปืน
บอกให้ซื้อคันไหมซื้อคันไหม สองพันยี่สิบเขาหุ่นเปิดเพลงแอร์เย็น
โอ้ยแอร์เย็นด้วยกันเปิดเพลงแอร์เย็นด้วยกัน
แอร์เย็นเพลงเพราะหุ่นแล้ว อ้ามึง ล้านโลแล้วพ่อจอดไว้เฮ็ดสวนแล้ว
ครับแบบไม่ครับแบบไม่งวดสบายใจกันว่า
<laughs> ก็ไม่งดกดดันเลยดิ
โอ้ตกสิ้นเดือนมากนะเงินเดือนตัวหมดเลย อันนี้ซ่อมจบ ออกรถไม่ซ่อมแล้วพอจบ ลงหมดที่เขา
ออกรถไหมบ่ได้ซ่อมแต่ว่าได้ส่งงวด
มีเยอะไหมมันได้
นี่ยังนี่คือเป็นตะลุดเข้าไปแถมมุ้งตัวเนี่ย
หมู ฮัดไว้อยู่นี่ดิมันหลุดจังได๋ที่ใดเด้
มันขาดนี่แล้ว
กองมันก็มีอยู่แต่บ่ได้ใช้กองมัน
โอ้ยคันสิใส่แนวนี่ซื้อกองแห้งมาใส่ซะหน่อย
มีกองก็มีอยู่จังว่า ก็สิเบิ่งบ่กองเพิ่นจะออกมาให้เบิ่ง
ใส่กองแห้งซะ สิหลุดเข้าไปในหัน เทอร์โบพังเลยนะ นี่ครับคาร์บงคาร์บอนนี่ได้มาจากอีเหลืองพี่เดี่ยวนะครับ แล้วก็ฝากระโปรง
นี่ได้กองมัน
เออใส่กล่องแห่งซะ
เอ้ยจำเจ จะดีมาใส่หรอ ได้ล่างให้ไปล่างเอากัน ซักได้ของ
ใส่กล่องแห่งดีกว่าถ้าจะใส่แนวนี่
เออแนวนี้มันเสียงมันเสียงดีกว่า
เสียงมันดีอยู่แล้วมันดูดเขาเบิดเนาะ ปืดปืดดิ นี่ครับดู น็อตล้านโลนะครับ ทำเกียร์ครับวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นเดิมครับ น็อตล้านโลครับ นี่ครับ สปริงขาด ใช้ไม่ได้ครับแตกหมดแล้ว ก็ถือว่าใช้มาทนมากนะครับ เมื่อมันเป็นปีเราบอกว่าน็อต ฮะ กูว่าเป็นปีได้น็อตสุดนี่ แม่นบ่ ฮะ ปีกว่าแล้วแม่นบ่ ปีกว่าก็คิดไปโลดก็ แสนกว่าโล <laughs> ประมาณแสนกว่าโล เกือบสองแสนโล นี่ครับ เปลี่ยนชุดใหม่ครับผมคุ้มเกินคุ้มแล้วครับ นี่ครับเกียร์ ซ่อมเรียบร้อยครับ ซ่อมเรียบร้อยครับ เปลี่ยนทุกเกียร์เลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เพราะว่าเสียน็อตบอกว่าเดี๋ยวจบฤดูกาลข้าวโพดนี้น่าจะมีสองพันยี่สิบมาให้ดู สองพันยี่สิบสอง เสร็จแล้วตัวใดที่เปลี่ยนออกนี่บ่ นี่ครับ ลูกปืน
เกียร์หา
ลูกปืนเกียร์ห้าบ่ ฮ้อนบ่
เออแตกเลยเหรอ มัน
บ่ฮ้อนวงวงวงบ่
บอเลยบอแห้งเลย
บ่ฮ้อนแห้งบ่ใส่เกียร์หนึ่งบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นหมดเลย
นี่บ่หนึ่ง หนึ่งมันมันสิเป็นสองอันสวมกันเด้
สามบุญ
มันสิสวมกันเด้
มันมีตัวตัวหนึ่งก็แตกเกียร์หนึ่งก็แตกเลย
เข้าเกียร์เดี๋ยวมันบ่หลุดบ่
หลุดก็ยังมันหลุดนะ โป่งโด่งเลยหลุดหลัง
นี่ครับ เก็บไว้ให้ ให้แฟนดูนะครับ แล้วก็ไปเบิกตังค์แฟนนะครับ แล้วก็จะโดนบ่นอยู่ประมาณสักสองเดือนนะครับไอ้น็อต <laughs> นี่นะครับ ชีวิตรถคอกครับ ทำงานแม่งเดือนละห้าหกหมื่น ไม่ถามเลยว่ากูซ่อมรถหมดกี่บาท <laughs> เติมน้ำมันกี่บาท ซ่อมรถกี่บาท
ตอบบ่นี่
ขับไปซ่อมไปครับ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตรถคอกครับ นี่ครับ
เดือนนี้สิสามหมื่นละซ่อมรถ ก่อนมานี่ไปสี่พัน อีกเกีย
เกียร์แล้วพ่อเจอคาดอีก
อาดี
เออ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่ารถเราใช้งานหนักนะครับ รถเราใช้งานหนัก นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับ น็อตล้านโล ดูอุปกรณ์ที่ใช้ครับ ผ้ารองแตง ผ้าปลา
แล้วของเกียร์ไหนปกติ
เริ่มมีเสียงแล้วครับ เริ่มมีเสียงผงาด โอ้ มีไฟพร้อมตัวนี้ โอ้ มือแรงนี่แหละกูจะพาไปเปิดที่รอ มือแรงเลยกูจะพาไปเปิดที่รอน็อต ลองเทสครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ รถน็อตล้านโลครับ เดี๋ยวทำระยะคาร์ดใหม่ ไม่ได้ ระยะคาร์ดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทำระยะคาร์ดใหม่พรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไปนอนทุ่งนานะครับ เดี๋ยวมากิน อาหารอีสานก็คือก้อยกระปอมครับ อืม นี่ครับ แล้วก็ยำปลากระป๋อง นี่ครับ อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ก้อยกระป๋อมครับผม
ใส่ลายเสียบลาย
กับน็อตล้านโลครับ <laughs> เดี๋ยวสิพากันออกไปนอนทงหน้าครับตอนนี้
เอาอะไรต้องฝากกันไหม
หืม นั่งฝ่ายก็ได้เดี๋ยวจะ ไปเวิร์ดละหยอดจังหน่อย
สอนหนึ่งพ่อ
อืมเนี่ยเงียบเลยหมดนะ เอาละ อืม เป็นไงได้ปะ
สม มองเงี้ยบ่สมมองน้อย
นี่ครับบรรยากาศกินข้าวนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้ตายเนาะแม่เห็นว่ากินเหล้า ถึงเทียดอีกเนาะ สุดยอดอาหารอีสานครับ นี่นะครับ ชีวิตอีสานครับของแท้ นอดยังกินเผ็ดบ่ได้ครับ กินขมก็บ่ได้ ถ้าเป็นนั่น เสียจ้างคนขับรถขั้นขั้นมึงเศร้าขับมาขับกูเด้อหน่อย
อือฮึ
กูจ้างอยู่ เครื่องเครื่องรถ ถ้ามึงนอนขับสิจ้างอยู่ถ้าปืนขับกูบ่จ้างหามันหรอก
เออ โอ้เราถ่ายคลิปแล้ว
แซ่บบ่เย็นแซ่บบ่
แล้ว
นี่ครับกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วครับกับน็อตนะครับนี่นั่งคุยกันอยู่ครับ เดี๋ยวออกไปทุ่งนาครับ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งนะครับ เที่ยวไทย TV นะครับผมบ๊ายบายครับทุกท่านครับ
ใช่
ก้อยกับป้อมครับผมข้าวแลงครับ อาหารอีสานครับ หากินยากมากๆครับลาบงัวยังหากินง่ายเลย แต่ว่าตัวนี้โอ้หากินยากครับผม นี่ครับบ๊ายบายครับทุกท่านครับ